สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันว่าไพ่พลังงานอะไรดีๆที่จะมาแนะนำเรานะ คือ ทุกคนต่างก็มีจุดมุ่งหมาย ความคิด ความอ่านไม่เหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างก็อยากจะให้ชีวิตของแต่ละคนที่ออกแบบมาที่คิดมาที่จะทำนะคะ ให้มันสำเร็จนะคะ ฉะนั้นเรามาดูว่ามีพลังงานอะไรที่จะมาเตือนหรือชี้แนะเราหรือจะบอกเราให้เรารู้ได้บ้างว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ก่อนเอ่อยายก็ขอเล่านิดนึงนะ ว่าแต่ก่อนยายก็ไม่ใช่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์กับเขา ยายสู้มาลำพังเนาะ ก็ไม่มีใครมีคู่คิด ก็ได้เขานี่แหละ ก็เลยมีมีความเชื่อมั่นนิดนึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขาเลย ยกให้เขานะ แต่ก่อนยายก็สาหัสค่ะ สู้นะคะ ก่อนอื่นยายก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์สิ่งดีๆ กำลังใจดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ เรามาดูกันว่าไพ่ท่านจะบอกอะไรกับเราบ้าง อัศวินถือเหรียญนะ ยายชอบไพ่ชุดนี้เพราะว่าเป็นการบ่งบอกและก็รูปของเขาอะออกจะเหมือนกับปัจจุบันนะคะ เหมือนทันยุคทันสมัยนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ การที่คุณจะพลังงานของคุณตอนนี้นะ คืออยากจะสร้างสร้างอะไรขึ้นมาให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและคนรอบข้างแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ พลังงานของคุณนี้มีเต็มเต็มเต็มที่เลยนะ เราเรามาดูภาวะต่อๆไปที่เราจะต้องเผชิญนะคะ เราก็มาดูกัน ก้าวไม้ ก้าวไม้เนี้ย ดูนะคะ กวางอยู่ในในดงไม้ กวางอยู่ในดงไม้ที่แห้งนะคะ ที่ไม่มีไม่มีใบสดเลยนะคะ ก็จะต้องเสาะหาแสวงหานะคะ มันอาจจะเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยนัก เหนื่อย เหนื่อยหน่อย แต่เราก็ต้องพยายาม พยายามที่จะเสาะแสวงหาทุกชีวิตนะคะ ในโลกนี้ สิ่งมีชีวิตในโลกนี้ต้องการอาหาร ต้องการสิ่งดำรงชีพ ก็ต้องเสาะแสวงหานะคะ เพื่อให้ได้มานะคะ อาจจะเป็นงานยากสำหรับบางคน อาจจะเป็นงานง่ายสำหรับบางคน ฉะนั้นทุกคนนะคะ ต้องเอาพลัง พลังที่ตัวเองมี พลังที่คิดว่าเราทำได้นะคะ ต้องคิดอย่างนี้นะคะว่าเราทำได้ ถ้าคิดว่า โอ้ยมันเหนื่อย มันยาก มัน มันจะทำให้ ความรู้สึกของเราอะดาวลงแล้วก็รู้สึก เสียเสียกำลังใจนะคะ ฉะนั้นยายขอให้คิดว่าเราทำได้มากน้อยแล้วแต่จังหวะและโอกาสนะคะ ฉะนั้นเราต้องดูเหมือนกวางตัวนี้นะคะ ที่กำลังเสาะหา ต่อไปเพื่อให้ได้ซึ่งเป้าหมายนะคะ เรามาดูกัน เมื่อคุณไขว่คว้า อัศวินเหรียญ ราชาเหรียญ คุณเสาะแสวงหา คุณมองเป้าหมาย คุณมองสิ่งที่คุณต้องการ และคุณพยายามที่จะค้นคว้าและไขว่คว้ามัน ไม่มีทางที่คุณจะไม่ได้มา คุณจะได้มาด้วยเหมือน ราชาเหรียญนะคะ ได้มาด้วยมันสมองและสองมือของคุณ แล้วคุณจะภูมิใจนะคะ นี่คือนี่คือวงจรชีวิตของคุณตอนนี้นะคะ ยายพยายามอ่านให้รวบรัด นะคะ มันอาจจะไม่ละเอียด นิดนึงแต่ยายพยายามที่จะไม่ให้มันยืดเยื้อนะคะ ความเป็น อัจฉริยะนะคะ The Magic นะคะ อัจฉริยะของคุณไม่มีทางเลยที่คุณจะไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการมาอยู่ในมือนะคะ ยายขอให้คุณใช้ ใช้สติ ถ้าจะเออคือมัน Magician เนี่ยสามารถคุยได้ลึกกว่านี้นะคะ แต่เราพูดกัน ในแนวบวกก่อนนะคะว่า โอเค คุณต้องใช้ ดุลพินิจไหวพริบ พูดง่ายๆ คือไหวพริบของคุณ เพื่อที่จะให้ได้ซึ่งที่คุณต้องการนะคะ มันอยู่ที่ไหวพริบนะคะ Magician Emperor นะคะ เมื่อวานก็ Emperor วันนี้ก็ Emperor เมื่อคุณ ไปถึงจุดนั้นแล้วที่คิดและสร้างสรรค์ผลงาน วางแผนแบบแผนไว้ทุกอย่างออกแบบชีวิตของตัวเองแล้ว คุณได้นั่งเหมือน ราชานะคะ ผู้ที่ทำอะไรสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ คุณจะได้สิ่งนั้นมาอยู่ในกำมือเหมือนพระราชานะคะ เรามาดูต่อไป ราชา Empress คู่กัน ชั่วโมงนี้นะคะ ชั่วโมงนี้เลย ชั่วโมงนี้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณมีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่จะสำเร็จ อย่างที่คุณคิดและตั้งเป้าหมายไว้ เป้าหมายเล็ก เป้าหมายใหญ่ มีโอกาสสำเร็จมากๆนะคะ เรามาดูภาวะที่ว่าเราจะต้องเจออะไรกันบ้างนะ ทั้งราชาทั้งราชินีเกิดขึ้นมานะคะ High Priestess เป็นผู้หยั่งรู้นะคะ เป็นผู้ที่จะรู้ว่าชั่วโมงนี้จะทำอะไร ชั่วโมงนี้จะเกิดอะไรขึ้น เป็นผู้ที่ชอบศึกษาเรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรขอให้ใช้เซนส์ของคุณให้ดีๆ แล้วศึกษาเรียนรู้ให้กระจ่างเลยนะ ชั่วโมงนี้ Magician เป็นเป็นหนุ่มมหัศจรรย์ สาวมหัศจรรย์อยู่แล้ว แล้วตามด้วย High Priestess High Priestess คือผู้ที่จะทำอะไรก็ต้องศึกษาก่อน แล้วมีเซนส์สัมผัสเข้ามาอยู่ในตัวด้วยนะ High Priestess คุณจะรู้ว่าตรงนั้นเป็นอย่างนั้น ตรงนี้เป็นอย่างนี้ คนคนนั้นเป็นอย่างนั้น คนคนนี้เป็นอย่างนี้ สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรนะคะ ใช้ดุลพินิจของคุณนะคะ เพื่อที่จะ ให้ได้มา อย่างที่คุณต้องการนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า Nine of Cups นะคะ เก้าถ้วย อุดมสมบูรณ์แน่ ถ้าคุณรู้จักใช้เซนส์ใช้ความรู้ความสามารถของคุณ สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่คุณตั้งเป้าหมายไว้จะสำเร็จนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข คนส่วนใหญ่ที่จะ ได้ในสิ่งนั้นมา คือด้วยความมุ่งมั่นและพยายามเหมือน Magician Magician เป็นผู้มุ่งมั่น เป็นผู้มุ่งมั่นมุ่งมานะ แล้วก็ พยายามทำให้สำเร็จ บวกกับ High Priestess คือ เรียนรู้ให้ถ่องแท้นะคะ เรามาดูกันต่อไปว่าภาวะจะเป็นอย่างไรนะคะ อืม King King ถือไม้นะคะ King ถือไม้ เป็นผู้ที่คุณ คุณนะคะ ตัวคุณจะเป็นผู้ซึ่งต้องคิด สร้างสรรค์ผลงาน ต้องรู้จักพลิกแพลง ต้องรู้จัก บริหารจัดการ ต้องรู้จัก ใช้คน ต้องรู้จักว่าคนนี้เป็นยังไง คนนี้เป็นอย่างไร อ่านจิตใจคนให้ออกนะคะ แล้วอ่านงานนั้นให้ออก ให้ทะลุปรุโปร่ง คุณจะเป็นเหมือนราชาในตัวคุณเลยนะคะ ถ้าสภาพสภาวะนะคะ นี่คือสภาวะ คุณต้องเรียนรู้ทุกอย่าง คุณอยากได้คนนั้นเป็นแฟนอย่างเงี้ย คุณต้องเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอเขาแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่ให้เขามา ไม่ใช่แค่ชอบเขาและรักเขาต้องเรียนรู้และศึกษากัน ให้ถ่องแท้เหมือน High Priestess นะคะ เรามาดูต่อไป ความร่ำรวยไม่ไปไหนเสียนะคะ ไพ่ได้ออกมาทั้งคิงเหรียญทั้งราชินีเหรียญความสำเร็จความร่ำรวยที่คุณจะได้รับนะคะ มีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณคิดและหวังและตั้งเป้าไว้ต้องใช้ความ อดทนด้วยนะคะเหมือนกวางตัวน้อยที่กำลังเสาะแสวงหาเป้าหมายของชีวิตนะคะเรามาดูกันต่อไปนะคะยายพยายามอ่านให้เร็วที่สุด ความระวัง ระวังนะคะให้ระวัง ถ้าเรา ศึกษาเรียนรู้ไม่ถ่องแท้ เท่ากับเราไปติดกับติดกับทุกอย่างติดกับ อารมณ์ตัวเองติดกับกับสิ่งที่เราจะขยับเขยื้อนไปไหนก็เจ็บตัวนะ เราเราค่อยๆ เป็นไพ่ที่ดีนะคะที่ออกมาบอกคือเตือนเราให้เรารู้ว่าจะทำอะไรจะคิดอ่านทำอะไรจะลงทุนทำอะไรหรือจะ รักใครสักคนต้องเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้นะคะไม่งั้นจะติดกับเมื่อติดเมื่อติดแล้วเราจะแก้ออกมันแก้ออกได้แต่มันจะเจ็บมันจะปวดนะคะฉะนั้นเราไม่ให้มันเสียความรู้สึกไพ่แค่ออกมาเตือนนะคะบทสรุป ออกมาเตือนให้คุณรู้ว่าคุณอย่าไปถึงราชาผู้ยิ่งใหญ่คุณจะไปถึง ราชาถือเหรียญราชินีถือเหรียญได้คุณต้องเหมือนกวางตัวนี้นะคะเสาะแสวงหาสิ่งนั้นๆที่คุณต้องการคือเป้าหมายของคุณนะคะด้วยการเรียนรู้ด้วยพลังของเมจินะคะ เมจิการลุยและตั้งใจเมจินี่คือตั้งใจแล้วการพลังของการเรียนรู้คุณจะสำเร็จในสิ่งนั้นๆอยู่ในมือคุณขอให้คุณโชคดีโชคดีนะคะ วันนี้ยายอาจจะอ่านยาวนิดนึงอยากจะอธิบายนะคะ ก็หวังว่าคงเข้าใจนะคะทุกคนทำอะไรให้ระวังแค่นั้นนะคะคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุขสมหวังนะคะในสิ่งที่ตัวเองคิดขอให้โชคดีโชคดีนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามยายที่เป็นกำลังใจให้ยายสวัสดีค่ะ